ครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆนะนะนะครับ ลูกค้าทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับ ผมช่างเสนะครับช่างเสอิสระภาพนะครับคนทำมาหากินชื่อช่อง YouTube นะครับ วันนี้ วันนี้จะมาอัปเดตให้พี่ๆนะนะได้ชม ไม่ใช่อัปเดตนะครับ มารีวิวนะครับ มารีวิว ไอตัวหน้าไม้ยิงปลานะครับ หน้าไม้ยิงปลาราคา สามพันห้าร้อย ว่าสเปคมันนะครับ สเปคมันหน้าตามันเป็นยังไงนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ตัวนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นทรงกำคอนะครับนี่กำคอนะครับ เงาตาแตกเลยนะครับ โชว์ให้ นะครับเงา หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับโก่งไกฝังนะครับ เลดฝัง นะครับไกฝัง ให้ดู ตรงใกล้ๆแสงแดดหน่อย นะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับเงารางขัดเงาปีกค้างคาว นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับจะเป็นแบบนี้นี่ แดงๆเลยนะครับโก่งเลดฝัง ไกฝังนะครับไกฝัง นะครับ รางตันเหลี่ยมตันนะครับ เหลี่ยมตัน เงาวิบวับเลยดูแสงแดดนี่นะครับ วิบวับแวววาวเลย นะครับ ราคา สามพันห้าร้อย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ รางจะมีให้เลือกทั้งหมด นะครับ รางมีให้เลือกทั้งหมดเอ หกแบบ นะครับ จะมีแบบเป็นรางปืนศูนย์นะครับ รางสเปคขอบกระจก นะครับ รางเหลี่ยมตัน กลมตัน แล้วก็เหลี่ยมรูนะครับ เหลี่ยมรูเล็ก เหลี่ยมรูใหญ่ มีหมดนะครับ นะอยากได้แบบไหนนะครับ ทักมาได้นะครับ ชอบหนัก ชอบเบา ชอบโหดๆนะครับ มีหมด นะครับ ทักมาหาผมได้ นะครับ นะครับ ประมาณนี้ อุปกรณ์ที่แถมไปให้นะครับ จะมี ยางหนึ่งคู่ นะครับ ยางหนึ่งคู่ ลูกดอกสาม นะครับ สาย พี อี นะครับ สาย พี อี พร้อมกระบอกนะครับ ไปให้ <coughs> นะครับ <coughs> หนึ่งม้วนหรือว่าพร้อมพร้อมยิงนะครับ พูดง่ายๆพร้อมยิง พร้อมใช้งาน นะครับ พร้อมยิงพร้อมใช้งาน โอ้จะประมาณนี้เลยนะครับหน้าค่าตามันนะครับประมาณนี้ ก็คือตัวนี้ราคามันรวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับราคามันคือ สามพันสามร้อย ค่าส่งสองร้อยก็เป็น สามพันห้าร้อย นะครับก็คือ สามพันห้าร้อย รวมส่ง นะครับเก็บถ้าเก็บเงินปลายทางก็ต้องบวกเพิ่ม <coughs> อุ้ย ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะครับ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็ต้องบวกเพิ่มอีกนะครับตัวนี้คือเป็นราคาค่าส่งโอนนะครับตัวนี้ราคานี้ นะครับ เป็นราคาค่าส่งโอนนะครับ เป็นกำทอธรรมดา สามพันห้าร้อย แต่ถ้าเป็นร่องนิ้วนะครับราคาร่องนิ้วจะอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับ กำคอร่องนิ้ว สามพันเจ็ดร้อย นะครับ มือสอด สามพันแปดร้อย นะครับไอคอม สามพันเก้าร้อย นะครับ ราคาที่ผมแจ้งมานี่คือราคารวมค่าจัดส่งนะครับยกยิงนะครับ สามพัน นะครับยกยิง สามพัน บาทรวมส่งนะครับ นี่ยึดน็อตนะครับตรงปีกสามตัวนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหนักนะครับมันก็แล้วแต่นะครับน้ำหนักนี้จะอยู่จะไม่ได้ตายตัวนะครับน้ำหนักแล้วแต่เลี้ยงกระโจมคอสั้นนะครับคอสั้นคอยาวนะครับ ต่างเหลี่ยม เหลี่ยมตันเหลี่ยมลู่นะครับหรือว่าสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์นะครับแล้วแต่นะครับน้ำหนัก จะไม่ได้ตายตัวนะครับ ท้ายสักท้ายดูนะครับน้ำหนัก แต่ส่วนมากนะครับแต่ถ้าเป็นเหลี่ยมตันตัวนี้เลยนะครับน้ำหนักมันจะอยู่ที่ สองจุดเก้า นะครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สองจุดเก้า นะครับ สองจุดแปด สองจุดเก้า ประมาณนี้เลยนะครับตัวนี้คือเป็น เหลี่ยมตันเลยนะครับตัวนี้นะครับเจาะลดน้ำหนักหน้านะครับ ปีกสี่ห้านะครับตัวนี้ปีกสี่ห้า ใส่ยางได้สี่เส้นนะครับ เจาะสล็อตนะครับยางสี่เส้นนะครับสเปคก็ตามนี้นะครับ กงเลสนะครับไกเลสนะครับขาจับท่อเลสนะครับปีกอลูนะครับรางอลูนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวไหนสเปคไหนราคาเท่าไหร่นะครับ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ